รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ KIDS D เวทีสำหรับเด็กดีและเด็กเก่งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ รายการของเรามาอยู่กันที่นี่โรงเรียน
หนองสโหนพิทยาคม อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร
และเด็กที่นี่นะคะเห็นไหมคะ ยิ้มหวาน ไม่ใช่แค่ยิ้มหวานอย่างเดียวนะคะ หุ่นก็นี่ค่ะ สวยงามหุ่นกระบอกค่ะ หุ่นกระบอกไม่ใช่ว่าที่ไหนจะมีนะคะ และเพียงไม่ใช่แค่ที่ไหนจะมีเท่านั้นนะคะ เพราะหุ่นกระบอกที่นี่เขาช่วยเหลือสังคมด้วยค่ะ น้องๆกับหุ่นกระบอกช่วยเหลือสังคมยังไง วันนี้ในรายการ KIDS D เวทีสำหรับเด็กดีและเด็กเก่ง เราจะมาค้นหาคำตอบไปพร้อมกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เด็กดีและเด็กเก่งหน้าตาสดใสแบบนี้ไปกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีท่านที่หน้าตาดีและส่งยิ้มให้ เจ้าพระยา ตะบองบ้านที่เมืองน้องสร้างพิจิตรไว้ พิจิตรแปลว่าเมืองงามคู่แดนสยามของเรายิ่งใหญ่ ที่ประสูติพระเจ้าเสือสนุกแข่งเรือวัดท่าหลวงใหญ่ พระเครื่องดีหลวงพ่อเงินเที่ยวให้เพลิดเพลินบึงสีไฟ สวนดวงใจหลวงพ่อเพชรเขาว่ารสเด็ดสมท่าคอย ข้าวเจ้าก็ลือเลืองเอ้ยข้าวเจ้าก็ลือเลืองคุณธรรมฟูเฟื่องเรื่องลือไกล อีกตำนานชาละวันจระเข้สู้กันกับพ่อไก่ วัดเขาลูกช้างชมเมืองวังสดเล่าเรื องเมืองเก่าไว้ วัดโพประทับช้างสืบตำนานนรสิงห์พันท้ายสถานีรถไฟก็เด่นทุกคนเห็นว่าสวยถูกใจ ถูกใจไอ้ถูกใจ พิจิตรดินแดนธรรมะเป็นเมืองพระผู้คนเลื่อมใส วัดท่านหลวงวัดนครชุมวัดบางคลานวัดโรงช้างใหญ่ พระเกจิพระครูดังองค์อรหันต์ปราบมารคุณใส หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเพชรพ่อพิษท่านเด็ดมอบคาถาให้หลวงปู่มูลสารโย หลวงพ่อขวัญปวโรวรคาใจ พิจิตรมีพ่อเมืองมีประชาชนสามัคคีด้วยใจรักใคร ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนให้งานสำเร็จยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่ท่านฟังหากพวกหนูพลาดพลั้งต้องขออภัยท่านมายินดี ผิดพลาดท้วงติงพร้อมแก้ไข ยินดีก็ว่าต้อนรับท่านเดินทางกลับก็ขอให้ปลอดภัยหลวงพ่อเพชรดลบันดาลให้ท่านสุขสำราญตลอดไป ไปแล้วอย่าไปละไปแล้วก็ให้กลับมากันใหม่ น้องสโนเรายินดีกลับต้อนรับอีกทีด้วยความเต็มใจเอชา เอชา ชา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 น้อยแม่
วันนี้ผม ดีใจและภูมิใจมากครับที่ได้มารับชมนะครับ การ นะครับแสดงหุ่นกระบอกไทยนะครับทั้งการขับร้องนะครับแล้วก็การเชิดหุ่นกระบอกครับ เป็นศิลปวัฒนธรรมที่สวยงามมากๆนะครับแล้วก็ที่น่าภูมิใจก็คือน้องๆทุกคนเนี่ย มีความสามารถสูงมากนะครับวิชาความรู้ที่ติดตัวเนี่ยเป็นวิชาความรู้ที่ หาได้ยากนะครับหรือว่าไม่ใช่จะได้มาง่ายๆต้อง อาศัยนะครับผู้รู้หรือนะครับหรือคุณครูที่มีความรู้ความสามารถในการ สอนนะครับถ้าหากว่าน้องๆเนี่ยมีกิจกรรมนะครับมีบทบาทที่โดดเด่นในทางสังคมในเชิง ในสิ่งที่ดีเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าเด็กๆเนี่ย จะไม่ไปทำอะไรในสิ่งที่ ไม่ดีงาม เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ย โดยหลักจิตวิทยาเนี่ยต้องการความโดดเด่น เมื่อโดดเด่นในทางที่ดีไม่ได้บางครั้งก็อาจจะไปโดดเด่นในทางที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้จะเป็นกิจกรรมที่ ช่วยสอนเขาช่วยขัดเกลาจิตใจเขาให้มีความรักในศิลปะวัฒนธรรมให้มีความละมุนละไมในความคิดความอ่าน และที่สำคัญที่สุดหากเขา ทำจนมีความชำนาญเขาอาจจะใช้ในการไปประกอบอาชีพเสริมหรือหารายได้ช่วยเหลือพ่อแม่ด้วยก็เป็นไปได้นะครับ
เราอยู่กับครูแนนนะคะครูแนนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูแนนถือว่าเป็นที่ปรึกษาในการทำหุ่นกระบอกให้กับเด็กๆนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้เมื่อครูเห็นความสวยสดงดงามแล้วก็ความพยายามของเด็กๆทำไมครูแนนถึงจุดเริ่มต้นว่าทำไมถึงเป็นหุ่นกระบอกเลือกเป็นหุ่นกระบอกหรือว่าเด็กๆเขาเลือกเองที่จะมาทำคะ
จริงๆเราช่วยกันเลือกมากกว่าค่ะ คุณครูพยายามทำชมรมจิตอาสาทำดีเพื่อแผ่นดินบ้านเกิด ให้เด็กๆได้คิดค่ะว่าเราอยากทำอะไรเพื่อบ้านเกิดของเรา
ค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเด็กๆก็มีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมมา แล้วเราไปสะดุดตรงที่พอเขาได้ไปที่วัดท่าหลวงได้เห็นหุ่นกระบอก และเขาบอกว่าไม่มีใครสืบทอด ถ้าลูกหลานพิจิตรไม่สืบทอดแล้วใครจะมาเล็งเห็น
นี่เลยค่ะนี่ต้องปรบมือดังๆเลยนะคะว่าน้องๆไปเห็นเพียงแค่หุ่นกระบอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ดูเก่าๆนี่แหละที่อยู่ในวัดนะคะวัดท่าหลวงนะคะของอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรแล้วก็มีการตั้งคำถามขึ้นแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คิดเหมือนว่าเป็นเจ้าของของพื้นที่นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ว่าทำไมเราถึงไม่สืบทอดโอ
ใช่ค่ะ
้
เขาอยากเห็นจังหวัดพิจิตรไม่ใช่แค่เมืองชาละวัน
ที่มา
เพราะคำว่าพิจิตรเนี่ยแปลว่างามอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
เราอยากได้ทั้งความงามในจิตใจของเด็ก ความงามทั้งเรื่องร่างกาย จิตใจ วัฒนธรรม ให้เป็นแผ่นดินที่สมชื่อว่าเป็นเมืองงามจริงๆค่ะ
เมืองงามจริงๆแล้วจิตใจของเด็กที่อยู่ข้างในก็คืองามมากจริงๆนะคะที่
ใช่ค่ะ จริง ค่ะ
อยากจะสืบทอดแล้วนี่ในช่วงโควิดค่ะเขาก็มีนี่ที่ก่อนจะไปโควิดนะคะเห็นว่ามีรางวัลมากมายบ้างคุณแอนค่ะมีรางวัลอะไรบ้างคะตรงนี้ที่ได้รับมาต่อเนื่องเลย
อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี่คือเป็นรางวัลระดับประเทศ
รางวัลระดับประเทศทั้งนั้นเลยสร้างชื่อให้กับโรงเรียนหนองสโหนพิทยาคมนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรให้ได้จดจำจารึกกันไปกับการแสดงหุ่น
สามงามจังหวัดพิจิตรค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ความสวยงามแล้วก็ความประทับใจที่เราเห็นคือเด็กๆที่เขาตั้งใจจริงที่จะทำให้ สังคมชุมชนได้มารู้จักพิจิตรมากกว่าการเป็นเมืองชาละวัน
ใช่ค่ะ
นั่นคือได้รู้จักเป็นหุ่นกระบอกว่ามีอยู่ใน่พื้นที่ด้วย
ใช ค่ะ ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะนี่อันนี้เซตนี้ค่ะคุณแนนค่ะให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเซตนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้ตอนช่วงโควิดค่ะ น้องๆไม่ได้ออกไปไหนนะคะ น้องๆก็เริ่มคิดว่าเราจะทำยังไงถึงจะสามารถช่วยเหลือสังคม แล้วน้องๆก็คิดว่าอ้าวเราสามารถเป็นกระบอกเสียงในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาโควิดได้โดยการแต่งเนื้อร้องฉ่อยว่าเราจะต้องมีการวางตัวยังไงอยู่ระยะห่างเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาดูค่ะ
ให้ เป็นกระบอกเสียงในการประชาสัมพันธ์การระมัดระวังโรคโควิดนั่นเองค่ะ
โอ้โหสวยสดงดงามนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วกลุ่มน้องๆที่บอกว่าเขาอยากจะสร้างบ้านเมืองนะคะแล้วก็อยากทำให้คนในชุมชนได้เห็นได้รู้จักพิจิตร จากหุ่นกระบอกที่เป็นเรื่องเล่าสืบทอดกันมาเนี่ยได้เผยแพร่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดพิจิตรด้วยเป็นความภูมิใจของคนพิจิตรด้วย เห็นว่าน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยก่อนที่จะมาทำเนี่ยตัวน้องๆเองก็ประสบกับปัญหาเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาในพื้นที่ในชุมชนเหมือนกันเป็นยังไงบ้างคะคุณครู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เนื่องจาก ชุมชนหนองสโหน่ค่ะเป็นพื้นที่ชายขอบและมักพบปัญหาความรุนแรงการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นค่ะแล้วก็ยังมีปัญหาคนขอทานคนไร้ที่พึ่งเด็กโดนทารุณและปัญหาผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงเงี้ยค่ะน้องๆก็จะประสบปัญหาเหล่านี้ค่ะแล้วทีนี้ที่สำคัญของโรงเรียนเราอ่ะพอเด็กเรียนพอจบม.6 ปุ๊บเขามีโรงงานอยู่ใกล้ๆเด็กไม่ได้มองเห็นการศึกษาว่าการศึกษานั้นสำคัญจบม.6 ก็คือจบไปแค่นั้นรุ่นแรกของคุณครูคุณครูเริ่มทำแค่10คนค่ะโดยมี
ค่ะ
ความฝันเล็กๆว่าอยากให้10คนนี้เป็นต้นกล้าเม็ดเล็กๆที่สามารถบอกผ่านเป็นเรื่องราวให้กับน้องๆคนอื่นให้มีกำลังใจในการศึกษาต่อพอเขาได้ทำกิจกรรมเหล่านี้ให้กับสังคมเขาไปแข่งทั้ง10คนค่ะได้โควต้านักเรียนที่มีคุณธรรมเด็กเรียนดีพฤติกรรมดีการเรียนเราจะไม่ค่อยสู้กับใครเท่าไหร่แต่ในเรื่องคุณงามความดีเราคิดว่าเรามีมากพอ
ค่ะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นต้นแบบนะคะให้น้องๆเนี่ยเรียกว่าเปลี่ยนเลยนะ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนวิธีคิดเลยนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มที่เราเห็นแบบนี้แล้วค่ะหุ่นกระบอก1300นะคะ
แจ้งภัยใส่
แจ้งภัยใส่ใจชุมชน
ชุมชนใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นอีกหนึ่งเวทีนะคะที่ให้เด็กได้ร่วมคิดร่วมแสดงออกร่วมแสดงศักยภาพในตนเองในการเป็นเด็กดีและเด็กเก่งด้วยค่ะขอบคุณคุณแนนนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่แหละค่ะเรามานั่งกับน้องๆแล้วนะคะทีมที่มีชื่อว่า
หุ่นกระบอก 1300 แจ้งภัยใส่ใจชุมชน
โอ้โห ดูสิสดใสมากค่ะคุณผู้ชมคะแล้วไม่ใช่แค่มีน้องๆเท่านั้นนะคะเพราะตรงนี้เรามีหุ่นกระบอก
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหสวยงามงดงามบางคนบอกว่าหุ่นกระบอกเนี่ยต้องไปซื้อมาแน่ๆเลย <laughs> ไม่ค่ะพอที่นี่ ทำเองนี่ค่ะหลักฐานคาตาเลยค่ะด้านหลังของเรานี่เองนะคะนี่กำลังนั่งเย็บปักถักร้อยกันแบบว่าจนกว่าจะมาสวยงามแบบนี้และหุ่นกระบอกที่น้องๆถือนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นดีกว่าให้แนะนำตัวเองก่อนว่าชื่อน้องอะไรกันบ้างคะ
ทำเอง ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหนูจ๋านะคะ นางสาวสุคนธวาตลาดเงินค่ะ
ค่ะน้องจ๋า
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทันชนกช่างน้อยนะคะ ชื่อน้องนิวค่ะ
น้องนิว
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวตาลถาวรชื่อเล่นชื่อน้องส้มค่ะ
น้องส้มค่ะสามสาวนี่นะคะมาพร้อมกับหุ่นกระบอกที่สวยสดงดงามมากๆแล้วบอกว่าชุดนี้พิเศษด้วยค่ะเป็นยังไงคะสำหรับหุ่นกระบอกชุดนี้ค่ะ
สำหรับหุ่นกระบอกชุดนี้นะคะ เราก็ทำขึ้นเพื่อต้อนรับการเสด็จของพระเทพค่ะ
โอ้โหอันนี้คือต้อนรับการเสด็จของพระเทพเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลักษณะของเขาเห็นแล้วว่าเป็นผ้าทอสวยงามมากเลยอันนี้เป็นผ้าอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นผ้าไหมแกมฝ้ายลายดอกบุญนาคค่ะ เป็นผ้าทอมือของชุมชนหนองสโหนของพวกเราค่ะ ซึ่งลายดอกบุญนาคนะคะ ก็เป็นลายดอกไม้ประจำจังหวัดพิจิตรของเราอีกด้วยค่ะ
นี่เลย โอ้โหถือว่ามีเอกลักษณ์นี่ไงมี bye bye ด้วยคุณผู้ชมมี bye bye ด้วยนะคะหุ่นกระบอก1300ไม่ใช่แค่ความสวยงามไม่ใช่แค่การร่ายรำเท่านั้นยังช่วยเหลือสังคมด้วยอันนี้เนี่ยการันตีด้วยรางวัลที่มีมากมายนะคะอยากให้เล่าให้ฟังค่ะว่าหุ่นกระบอกกับการช่วยเหลือสังคมเกี่ยวเนื่องกันได้ยังไงไปช่วยเหลือสังคมได้ยังไงคะ
สำหรับหุ่นกระบอกของพวกเรานะคะ เราก็จะ นำมาเพื่อประชาสัมพันธ์ศูนย์ช่วยเหลือสังคม 1300 นั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็จะประชาสัมพันธ์ผ่านการขับร้องเพลงฉ่อยประกอบการเชิดหุ่นกระบอกไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็จะได้สืบสานศิลปวัฒนธรรมของพวกเราด้วย แล้วก็ประชาสัมพันธ์ศูนย์ช่วยเหลือสังคม บอกต่อข่าวสารดีๆ ให้กับทุกๆคนได้รับรู้อีกด้วยค่ะ
อ๋อค่ะและที่เราทำที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะไปช่วยเหลือสังคมแล้ว feedback กลับมาเป็นยังไงบ้างคะชุมชนโดยรอบๆของโรงเรียนเราเขาว่ายังไงกันบ้างเสียงตอบรับว่ายังไงกันบ้าง
ก็ปัญหาในชุมชนของพวกเรานะคะ ลดลงมากเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นสมาชิกของในโครงการของพวกเรานะคะ เพิ่มขึ้นเพราะว่าทุกคนอยากเป็นจิตอาสาช่วยกันพัฒนาโรงเรียน พัฒนาชุมชน แล้วก็ช่วยเหลือชุมชนค่ะ
โอ้โฮนี่นะคะจุดเริ่มต้นเขามองจากปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนปัญหาในชุมชนของเราที่เราพบตอนนั้นก่อนที่จะมาทำหุ่นกระบอก1300หนูเห็นปัญหาอะไรในชุมชนกันบ้าง
ค่ะสำหรับปัญหาที่เราเห็นในชุมชนนะคะ นั่นก็จะเป็น4ปัญหาหลักด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ซึ่งได้แก่คนขอทาน คนไร้ที่พึ่งเด็กโดนทารุณ คุณแม่วัยใสค่ะ แล้วเราก็เลยคิดที่จะอยากช่วยเหลือคนกลุ่มนั้นค่ะ แต่เราไม่รู้จะช่วยเหลือยังไงค่ะ ด้วยความโชคดีของพวกเรานะคะ พวกเราก็ได้เข้าร่วมโครงการ Chip and Share MOL นะคะ เป็นโครงการของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะ ซึ่งเราก็ได้นำความรู้ของ 1300 นะคะ มาเผยแพร่ให้กับคนในชุมชนได้รับรู้ แล้วก็ได้นำไปใช้ใน การดำเนินชีวิต แล้วก็การแก้ไขปัญหาอีกด้วยค่ะ
โอ้โฮ KIDS D เวทีสำหรับเด็กดีและเด็กเก่งวันนี้ไม่เก่งธรรมดานะคะช่วยเหลือสังคมก็ได้ด้วยเยี่ยมมากเลยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นความภูมิใจเนาะเราได้เป็นคนเป็นลูกๆหลานๆในชุมชนแบบนี้เนี่ยนะคะแล้วพอเห็นปัญหาก็อยากเข้าไปแก้ไขแต่การแก้ไขของเราเนี่ยนะคะเราผ่านความสนุกสนานแล้วสอดแทรกไป แบบนี้แต่งงค่ะว่าที่นี่มีหุ่นกระบอกด้วยเหรอปกติพี่มันถ้านึกถึงหุ่นกระบอกนะคะ
ค่ะ
ยังไงยังไงไม่นึกถึงพิจิตรแน่นอนนะทำไมจังหวัดพิจิตรและที่บ้านหนองสโหนแห่งนี้ทำไมถึงมีหุ่นกระบอกได้ยังไงคะ
ค่ะ ค่ะก็เริ่มแรกจากการที่เราค่ะไป ศึกษาดูงานนะคะที่วัดท่าหลวงพระอารามหลวงจังหวัดพิจิตรค่ะ
คือ จังหวัดพิจิตรเนี่ยค่ะอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนี่นะคะค่ะแล้วเป็นยังไงคะที่นั่นไปพบว่ายังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วเราก็เลยไปกราบพระค่ะพอเสร็จปุ๊บเราก็เห็นหุ่นกระบอกที่มันวางไว้อยู่ในตู้ซึ่งมันกำลังจะตายเพราะว่าไม่มีใครสืบสานแล้วอนุรักษ์ไว้อะค่ะก็คือตอนที่เราไปเห็นนะคะหัวหุ่นจะเป็นแค่ไม้ที่แกะสลักวางไว้เฉยๆแล้วทีนี้เราก็เลยคิดว่าอยากจะให้หุ่นกระบอกนั้นนะคะกลับมามีชีวิตชีวาแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าพิจิตรเรามีหุ่นกระบอกค่ะ
อืม ค่ะ โอ้ฝึกยากไหมคะกว่าจะเล่นหุ่นกระบอกได้เนี่ยเราต้องผ่านการฝึกฝนมากขนาดไหนต้องใช้ คุณสมบัติอะไรบ้างดีกว่าถึงจะเล่นหุ่นกระบอกได้
หนึ่งเลยนะคะคือต้อง รำเป็น
รำเป็นก่อนได้รำสวยงามก่อน
ท่าทาง เท้าจับจังหวะเป็นค่ะเท้าเป็น
เมื่อกี้แอบฝึกแล้วค่ะ <laughs> ไม่ธรรมดานะคะเดี๋ยวให้เห็นนะคะ <laughs> เท้าต้องเป็นและ
ใช่ค่ะแล้ว
ต้องฝึกให้ได้
เท้ามือต้องสัมพันธ์กันด้วยค่ะ
โอ้โหคือมันต้องสอดคล้องกัน
ใช่ค่ะ
เวลาเราร่ายรำแล้วมันหนักไหมคะตัวนี้
ตัวนี้นะคะ
หุ่นแต่ ละตัว
ชุดนี้จะไม่หนักเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าชุดด้านบนจะหนักนิดนึงค่ะเพราะว่าหัวเขาเนี่ยเป็นข้างในเป็นยางซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็จะมีความแบบต้องใช้ความอดทนพอสมควร
ใช่ค่ะ
ขยันขันแข็งในการฝึกท่าให้สอดคล้องกับมือแล้วต้องมีอะไรอีกคะคุณสมบัติของผู้มาเล่นหุ่นกระบอกได้เนี่ย
ความกล้าแสดงออกค่ะ
ความกล้าแสดงออกจริงเหรอมันทำไมต้องกล้าแสดงออกด้วยเอาหุ่นบังหน้าก็ได้นะได้ไหม
ใช่
ได้ไหมจริงๆแล้ว
มันเราต้องยิ้มค่ะเพราะว่า
อืม
ประเทศไทยเป็นสยามเมืองยิ้มเราก็ต้อง
อ๋อ
ยิ้มให้ทุกคนแบบ
เห็นด้วย
ใช่ใช่ใช่คืนเคงค่ะ
นอกจากดูหุ่นแล้วเนี่ยเราเองก็เป็นส่วนที่เพิ่มเสน่ห์ให้การแสดงด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
มีหน้าโรงเรียนนี้นะคะเขายิ้มหวานกันทุกคนเลยนะคะอันนี้ก็คุณสมบัติแล้วทุกวันนี้เราผ่านการแสดงไปเวทีสำคัญที่เราติดอกติดใจหรือประทับใจค่ะมีเวทีไหนบ้างคะ
ค่ะก็จะมีการจัด นิทรรศการนะคะที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะก็จะเป็นแบบกลุ่มโครงการแต่ละโครงการทั่วประเทศเลยค่ะมารวมตัวกัน
อืม เป็นของเราที่เดียวเลยไหมหุ่นกระบอกมีของเราที่เดียวเลยไหม
ของเราที่เดียวค่ะ
ที่เดียวเลย
ของเราไม่ซ้ำกับใครแน่นอนค่ะ
ไม่ซ้ำกับใครแน่นอนโอ้โหความภาคภูมิใจนะคะนี่แหละค่ะเป็นศิลปะการแสดงนะคะที่น้องๆค่ะพร้อมถ่ายทอดสืบทอดภูมิปัญญาไปด้วยแล้วไม่พอนะคะยังช่วยเหลือสังคมไปด้วยละค่ะนะคะหุ่นกระบอก 1300
แจ้งภัยใส่ใจชุมชนค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าไปดูกันค่ะ ว่าเขาไม่ใช่แค่ลายรำเก๋ไก๋แบบนี้ด้วยนะคะ เขาผลิตหุ่นแต่ละตัวแต่ละชิ้นเนี่ยผลิตเองกับมือค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าไปติดตามค่ะ ไปทำหุ่นกระบอกกันค่ะ ไปค่ะ
โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคมนะครับเป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบลเล็กๆนะครับ อยู่ที่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร เมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับที่ผมมาเป็นผู้อำนวยการที่นี่ จะมีนักเรียนเพียงแค่ประมาณ 500 คนเท่านั้นเองนะครับช่วง 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโรงเรียนของเรามีนักเรียนเพิ่มขึ้นมาถึง 50% นะครับปัจจุบันนี้มีนักเรียนเกือบ 700 คนแล้วครับ สำหรับผลงานที่ผ่านมาใน 4 ปีเนี่ยโรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม นะครับสามารถพัฒนานักเรียนในทุกๆด้านนะครับจนสามารถรับรางวัลในระดับชาตินะครับมากมายเลยนะครับแต่ถ้าจะโฟกัสนะครับเฉพาะ งานของหุ่นกระบอกนั้น นะครับตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบันนะครับเราได้รางวัล 1300 สร้างสุขสนุกกับหุ่นกระบอกไทยนะครับโครงการ Chip and Share ของมูลนิธิ Miracle of Life ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะครับตั้งแต่ปี 60 ถึงปัจจุบันนะครับก็ได้รับโดยต่อเนื่องมานะครับนอกจากนั้นเรายังได้รับรางวัล DJ Teen ประเภทสื่อสร้างสรรค์ 3 ปีซ้อน ซึ่งเป็นผลงานในระดับประเทศเหมือนกัน นะครับในส่วนของกิจกรรมหุ่นกระบอกนั้นนะครับเราได้รับรางวัลวัฒนคุณาธรของกระทรวงวัฒนธรรม และรับรางวัลวัฒนธรรมวินิตของกระทรวงวัฒนธรรมเช่นกันครับนอกจากนั้นนักเรียนของเรายังได้รางวัล Chip and Share Idol ในระดับประเทศอีกเหมือนกันซึ่งจะเห็นได้ว่ากิจกรรมหุ่นกระบอกของโรงเรียนหนองสโหนพิทยาคมนั้น สามารถที่จะทำกิจกรรมนะครับสร้างสรรค์สังคมนะซึ่งท่านสามารถจะติดตามได้จากเว็บเพจของทาง 1300 หุ่นกระบอกไทยนะครับติดตามผลงานได้นะครับ ครับถ้าหากท่านใดสนใจนะครับที่อยากจะได้หุ่นกระบอกของหนองสโหนนะครับไปทำการแสดงก็สามารถนะครับเปิดไปที่เพจ 1300 หุ่นกระบอกไทยนะครับท่านก็จะพบเพจแล้วก็สามารถที่จะติดต่อกับนักเรียนของเราได้ครับขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ
เอิงเอยชาเอ้ยชาเอ้ยชาละวันนะชาละวันจระเข้ใหญ่นะผมชาละวันมานานนักหนาไม่รู้จักหายหากันเมื่อไรนะผมเป็นอาชาละวันคุมเพียแต่ไม่เคยคุม ของใคร นะผมว่ายน้ำไปคลองเจ็ดว่ายไปที่เป็ดดิ้นจนไม่ได้ อาจารย์ตายก็เยอะแท้ว่ายไปที่แท้ดิ้นแทบตายนะคิดไปแล้วก็ให้ท้อ วันก่อนก็เหมือนกันว่ายไปที่ตรังอยู่กับปลาไหล ผมว่ายน้ำไปทางกลและเจอสาวหนึ่งคนละสวยถูกใจ นะชื่อเจ้าละกะเพราทองผิวเธอสาวบองละกะทองปะสวายผมเลยข้ามาเป็นคู่ข่าวรู้ถึงหูละพ่อปู่ลำให้พ่อปู่เลยให้มาอยู่กรรมมาต้องอยู่หลายถึง7 วัน ตัวฉันจะสนใจนะเกี่ยวจะเป็นเพชรเก็บจะเป็นหินนะต้องจำศีลกันให้ได้ อดทนในที่สุดนะ7 วันห้ามพูดว่ากับใครนะว่าแล้วไม่รีรอรีบทำนะพิธีเร็วไว ฉันคงเป็นอาจารย์จะเป็นอาจารย์ก็เป็นอาจารย์จะบอกทำไม นะฉันเป็น1300มีของดีตั้งมากมายนะหน้าที่ฉันคอยปักคอยแก้ พวกที่แย่อาสร้างความวุ่นวายพวกคนท้องคนแท้งคอยแต่ทำร้ายทำอันตรายเด็กคนพิการคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคอยแต่ทำร้ายช่างน่าสงสารที่ถ้าเจอคนขอทานนั่งทรมานอดอดอยากอยากให้รีบวิ่งบอกฉัน1300บอกไปทั่วเอ่ยเอ่ยฉันเป็นอาจารย์คงนะส่วนเจ้านงเป็นเจ้าไกล เจ้าไกลกับอาจารย์คงนี่ ลงมาในถ้ำใหญ่ เราลงมาปราบชาละวันหากจะมันต้องจะไปขายจะเอาหนังไปทำกระเป๋าแล้วก็ทำรองเท้าเอาไปใส่หนังหน้าอกเอาไปทิ้งคลองส่วนอีนางก็ท้องเอาไปผัดขายใส่เล็กใส่ใหญ่ต้มใบมะกรูดส่วนอีนางต้องตูดโยนทิ้งไป โยนทิ้งไป1300อยู่ไหนวะ มันคือกะว่าอะไร
โรงเรียนสังสโหพิทยาคม อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร KIDS D เวทีสำหรับเด็กดีและเด็กเก่ง เย้